ที่ Jarvis ความเป็นเลิศไม่ได้หยุดอยู่แค่การบริหารจัดการเท่านั้น มันสัมผัสได้ในทุกๆ การติดต่อสื่อสาร ขอต้อนรับสู่แผนกบริการลูกค้า ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ทุกภาษา และที่สำคัญที่สุดคือการตอบกลับจากมนุษย์ภายใน 1 นาที ไม่ใช่แค่คำสัญญา แต่คือความมุ่งมั่นของเรา แขกชาวเกาหลีที่ติดต่อมาตอน 6 โมงเช้าวันที่ 1 มกราคม ก็จะได้รับคำตอบที่ชัดเจนและเป็นส่วนตัวภายใน 60 วินาที ใช่ นี่แหละคือมาตรฐานของเรา ด้วยกระบวนการอบรมทีมงานของเราจึงรู้รายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับที่พักของคุณ ทุกข้อความถูกเตรียมไว้ล่วงหน้า ทุกสถานการณ์ถูกคาดการณ์ไว้ล่วงหน้า ทุกคำตอบถูกออกแบบมาอย่างรอบคอบ ทุกปฏิสัมพันธ์กับแขกจะถูกวิเคราะห์เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาให้ประสบการณ์ดีขึ้นในทุกๆ วัน นี่ไม่ใช่แค่การให้บริการ แต่คือคอนเซียร์จหลายภาษาที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี พร้อมให้บริการตลอดเวลา เปลี่ยนทุกการเข้าพักให้เป็นประสบการณ์ 5 ดาวที่ไร้ที่ติ ไม่มีอะไรที่ปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตา ทุกอย่างไหลลื่นเป็นธรรมชาติ ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม ที่ Jarvis ที่พักของคุณโดดเด่นเป็นพิเศษ และบริการที่อยู่เบื้องหลังก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน